หมดแล้วสามตัวแล้ว
ครับ ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ ผมสายฟูแล้วก็ อาจารย์โจ้
โจ้สายแข่งสายแข่ง
<laughs> ครับผม เจอกันที่ห้องอัด DJ Studio นะครับวันนี้มาบันทึกเสียงร้องเพลงรักชัดเจนนะครับแต่เนื่องจากว่าจะขออนุญาต วอร์มเสียงนะครับก็เลย ดีเจพี่โจก็เลยพี่จอนก็เลยจัด <laughs> บันทึกเสียงแบบเต็มรูปแบบให้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเพลงนี้ที่จะเล่นเป็นเพลงใหม่ของผมนะครับยังไม่ได้อยู่ในอัลบั้มใดเลยนะครับตอนนี้ชื่อเพลงว่า รอหรือว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อที่แน่นอนนะครับใครมีชื่อเท่ๆก็ตั้งให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
พี่ฟูลืมใส่หมวกมานะครับวันนี้
ฮะ ครับหน้าผากกว้างใช่ไหมพี่
<laughs>
<laughs> ปิดหน้าผากนิดนึง แล้ววันนี้กับพี่โจก็ไม่ได้เตรียมดนตรีอะไรกันมานะครับแค่บอกว่าเล่นประมาณนี้ประมาณนี้ก็ซาวสดกันเลยนะครับนะเพลงรอนะครับหรือว่ารักตราบสิ้นดินฟ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่า เรื่องราวนี้เป็นเหตุการณ์ของการรอคอยรักที่มันยาวนานนะคนที่รักใครและรอได้เนี่ยถือว่าเป็นรักที่ หนักแน่นมั่นคงและคงทนและยั่งยืนนะครับลองฟังดูเนาะรอนะครับ เอาเนาะพี่เนาะ <laughs> One, two, three. อาจจะมีแค่คำว่ารอ ถึงท้อฉันนั้นจะยอมทน เมื่อความรักมันคือเหตุผล จึงยอมทนรอเธอเรื่อยมา ล่วงเลยวันคืนผ่าน เนิ่นนานหลายกาลเวลา แต่ฉันยังมั่นในสัญญา ที่ให้เธอเอาไว้ ว่าฉันจะรอรักเธอเรื่อยไป ดังเธอสัญญาว่า จะไม่เปลี่ยนใจไม่แปรผัน ช่วยฉันหน่อยเถินฟ้า เมตตา ฉันที นำซ่อนรักจากใจดวงนี้ช่วยไปถามคนดีที่ฉันเฝ้ารอว่าฉัน ต้องทน รอเธออีกนานไหม นี่ฉันต้องทน รอเธออีกนานเท่าไร นี่ก็หลายปีผ่านล่วงวันเวลาผ่านไป แต่เธอกลับหาย ไม่มีข้าวคราว เธอ ลืมแล้วหรือไร เคย ให้สัญญา จะรักกัน ตราบสิ้นดินฟ้า ลืมหมดแล้วสัญญา ที่ให้กับฉัน ช่วยฉันหน่อยเถิดฟ้า เมตตา ฉันที นำสั้นรักจากใจดวงนี้ช่วยไปถามคนดีที่ฉันเฝ้ารอว่าฉัน ต้องทน รอเธออีกนานไหม นี่ฉันต้องทน รอเธออีกนานเท่าไร นี่ก็หลายปีผ่านล่วงวันเวลาผ่านไป แต่เธอกลับหาย ไม่มีข้าวคราว อาจจะมีแค่คำว่ารอ ถึงท้อฉันนั้นจะยอมทน เมื่อรักเธอเสียจน รักจนหมดหัวใจ ล่วงเลยวันคืนผ่าน นานนานจนเธอลืมไป แต่ฉันยังเก็บทุกห้องของหัวใจ เก็บมันเอาไว้ เพื่อรอ เธอ